<laughs> ลูกค้าซื้อไปกินก็ กินไปด้วยรำไปด้วย <laughs> เออ ลูกค้าไม่ได้ <chuckles> ลูกค้าไม่ได้ถือกาแฟไปเฉยๆ ถือไปด้วย ดูดไปด้วย ขาก็เต้นไปด้วยลูกค้า อุ้ย สงสัยคงจะมันเนาะ <laughs> <chuckles> เที่ยงแล้วพอดี เดี๋ยวค่อยลงเที่ยงสี่สิบ เราก็ไปต่อที่บ้านน้องมนตรีนะคะ บ่ายโมง วิดีโอนี้จบดาก็ลงแล้ว แล้วก็ไปต่อกัน ไปต่อแถวกันเข้าบ้านน้องมนตรีบ่ายโมงนะคะ <laughs> ชงกาแฟ ชงกาแฟลำไปด้วย ชงกาแฟแล้วลำไปด้วย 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 <laughs> ชงกาแฟลำไปด้วย ชงกาแฟแล้วหัวเราะไปด้วย รับรองกาแฟขายดีแน่ๆ ใส่ผ้าถุง ลำด้วย ชงกาแฟด้วย อู้ ใส่ชุดไทย ชงกาแฟ อู้ คงจะฮาเนาะ <laughs> ลงทุนขนาด ใส่ชุดไทยชงกาแฟลงทุน <laughs> ต้องแต่งตัวแบบนี้ ชงกาแฟขาย รับรองลูกค้าเยอะ ชงไม่ทันแน่นอน <laughs> แว่นตาท็อป ช่วงบ่ายน้องมนตรี เจ้าขึ้นไลฟ์ เจ้าต้องแต่งตัวแบบนี้ รำไปด้วย <laughs> รับรองอะโวคาโดเจ้าลูกดก <laughs> ลำ ลำใส่ต้นอะโวคาโดนะน้องมนตรี อะโวคาโดจะได้ดก มันจะดกหรือว่ามันไม่ออกลูกก็ไม่รู้มันตกใจ <laughs> อะโวคาโดตกใจ <laughs> นงนิ่งนงนิ่งนงนิ่งนง เจ้าไปเต้นใส่ต้นมะยมเจ้าด้วยนะน้องมนตรีมันจะได้ออกลูกต้นมะยมอ่ะ มีแต่ใบไม่มีแต่ลูก <laughs> มะยมผู้หรือเปล่าไม่รู้ไม่มี ไม่มีลูก อะโวคาโดก็ กระเทยหรือเปล่าไม่รู้ไม่ยอมออกลูก <laughs> มะยมก็ไม่ยอมออกลูกสงสัยมันเป็น ผู้ชายหรือเปล่า <laughs> มันท้องไม่ได้มะยมบ้านเจ้า สงสัยตัวผู้แน่ๆเลย สวัสดีคุณเพื่อนนะคะ ดูเด็กน่ารักน่ารักดูทุกคน โอ้ย